ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทูเคิลยันกองเต้พร้อมบู๊ท็อตแนมความคืบหน้าเรื่องสัญญาใหม่รูดิเกอร์ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ โธมัส ทูเคิ่ลเผยว่าไม่มีนักเตะคนใดบาดเจ็บเพิ่มเติมก่อนเกมยกพลเยือนท็อตแนมในวันอาทิตย์นี้โดยเอ็นโกโล ก็องเต้ฟิตพร้อมกลับคืนสู่ทีมแต่คริสเตียน พูลิซิชยังต้องพักไปอีกหนึ่งนัด ทั้งคู่เผชิญอาการบาดเจ็บในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ในขณะนี้ใกล้กลับมาลงสนามอีกครั้ง ทูเคิลระบุว่าพูลิซิชอยู่ในช่วงฟื้นฟูอาการเจ็บลงซ้อมคนเดียวเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในเร็วๆนี้ ด้านกองเต้มีการยืนยันแล้วว่าเจ้าตัวจะเป็นหนึ่งในขุมกำลังทีมชุดเยือนถิ่นลอนดอนเหนือในสุดสัปดาห์นี้ เราไม่มีเรื่องอาการเจ็บให้กังวล ทูเคิลคอนเฟิร์มในช่วงแถลงข่าวก่อนเกม ข่าวดีของคริสเตียน พูลิซิชและเอ็นโกโล กองเต้คริสเตียนลงซ้อมเดี่ยวแล้วเขาพยายามจะกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อลงซ้อมเต็มรูปแบบร่วมกับทีม เขายังไม่มีชื่อในทีมในสุดสัปดาห์นี้เกมนี้ยังเร็วเกินไปสำหรับตัวเขาแต่เขาก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อให้สภาพร่างกายพร้อมสมบูรณ์ เอ็นโกโลกลับมาแล้วเขาฟิตสมบูรณ์และพร้อมลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้ครับนอกจากนี้บอสสิงห์บลูยังตอบคำถามสถานการณ์ความคืบหน้าเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโทนี่ รูดิเกอร์โดยสัญญาปัจจุบันของแนวรับเยอรมนีจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล รูดิเกอร์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นต่อเนื่องเขากลายเป็นหัวใจสำคัญในแผงเกมรับสิงโตน้ำเงินครามภายใต้การคุมทัพของโค้ชทูเคิลออกสตาร์ทซีซั่นใหม่นี้ด้วยฟอร์มสุดแกร่งไม่ต่างไปจากผลงานเมื่อซีซั่นก่อนซึ่งบอสวัย สี่สิบแปด ปีคาดหวังว่าจะเจอทางออกที่เหมาะสมระหว่างตัวนักเตะรวมถึงสโมสรในการขยายสัญญาปราการหลังรายนี้ให้อยู่ค้าแข้งในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป ผมหวังว่าเราจะหาทางออกได้มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวโค้ชนักเตะรวมถึงอะไรก็ตามที่เราปรารถนาทูเคิลกล่าวถึงสถานการณ์ของรูดิเกอร์ ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันระหว่างสโมสรตัวนักเตะและเอเย่นเราหวังว่าพวกเราทุกคนจะหาทางออกเรื่องนี้ได้ครับ เพราะเขากำลังทำผลงานร่วมกับทีมออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก เขาใจเย็นมากๆมีสมาธิที่ดีมากและเรื่องดังกล่าวนี้ไม่ได้ทำให้ตัวเขาไขว้เขวแต่อย่างใดบางครั้งเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลาเล็กน้อยแต่ไม่มีข่าวจากทางผมนะครับ ผมคิดว่าโทนี่รู้สึกดีมากๆที่ได้อยู่เชลซี สมควรอย่างยิ่งครับที่รูดิเกอร์ควรจะได้รับเครดิต เพราะเขาทำได้ดีเสมอยามที่ได้ลงสนามเขาสัมผัสได้ถึงความรักที่แฟนบอลมอบให้และเขาอยู่ค้าแข่งกับทีมใหญ่ของยุโรปเล่นในลีกที่ดีที่สุดลีกหนึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้น ผมรีแลกซ์กับเรื่องพวกนี้นะและอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องของระหว่างสโมสรและตัวแทนของนักเตะในการหาทางออกในเรื่องนี้ คอนเต้คอมเมนต์ข่าวเชลซีกับฮาคิมี ฮาคิมีอยากย้ายไปเรอัลมาดริด อันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือเชลซีเผยว่าอัสราฟ ฮาคิมีมีความตั้งใจที่ย้ายกลับไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในอนาคต และเชื่อว่าสิงห์บลูคิดถูกแล้วที่ไม่ดึงฟูลแบ็กรายนี้มาร่วมทีม ดาวเตะโมร็อกโกตกเป็นข่าวลืออย่างหนักว่ามีโอกาสย้ายจากอินเตอร์มิลานมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากที่เพิ่งอยู่ร่วมทัพงูใหญ่ ผนึกกำลังภายใต้กุนซือคอนเต้คว้าแชมป์เกาโชเซราในฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนที่ฮาคิมีจะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง อย่างไรก็ตามจากบทสัมภาษณ์ของคอนเต้ที่ได้กล่าวไว้ในสกายอิตาเลีย ซึ่งเดอะมิเรอร์ได้ยกมากล่าวต่อ เนื้อความระบุว่า มีความเป็นไปได้ที่แบ็คขวารายนี้จะผลักดันการย้ายออกจากยอดทีมจากฝรั่งเศส เพื่อกลับไปสานต่อความฝันของตัวเองกับอดีตต้นสังกัดอย่างเรอัลมาดริด ฮาคิมิประสบปัญหาเล็กน้อย เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจิตวิทยาจากเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดเมื่อปีที่แล้ว คอนเต้บอกกับสกายอิตาเลีย ฝันของเขาคือการกลับไปเล่นให้มาดริดอีกครั้งในฐานะแกนหลักของทีม ฮาคิมิมีชื่อลงเล่นให้มาดริดไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นัด หลังจากที่เติบโตมาจากทีมเยาวชนของราชันชุดขาว ก่อนจะย้ายออกไปประสบความสำเร็จในเส้นทางค้าแข่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ จากนั้นเจ้าตัวย้ายมาอยู่กับอินเตอร์มิลานและมีส่วนสำคัญในการช่วยเนรัสซูรีคว้าแชมป์เกาโชเซเรียกระทั่งย้ายมาอยู่กับเปแอสเชในซัมเมอร์ล่าสุดนี้ เป็นปลื้มแฟนบอลแชะภาพรูปถ่ายกับกองเต้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต มีแฟนบอลรายหนึ่งบังเอิญเห็นเอ็นโกโลกองเต้ในระหว่างการซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต นอกจากจะขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแล้ว แฟนลูกหนังรายนี้ยังกล่าวถึงตัวตนของกองกลางเฟรนช์แมนด้วย จากโพสต์ในทวิตเตอร์และข่าวจากเดอะซันเผยว่า คนที่มาช็อปในซูเปอร์มาร์เก็ตมีโอกาสได้เซลฟี่กับกองเต้ พร้อมนำเรื่องราวลงโลกออนไลน์ระบุว่า แอดเอ็นโกโลกองเต้นี่นอกจากจะเป็นสุดยอดนักเตะแล้ว ยังนิสัยดีสุดๆ ดีใจมากๆ ยอมถ่ายรูปกับผมด้วย เขาสุภาพมากๆ เขาฟังเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเสมอ เป็นสุดยอดนักเตะ แต่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ ซาอูล ญิเกซเปิดเผยว่าติโก้ซินวาเพื่อนร่วมทีมเชลซีเข้ามาปลอบใจเขา หลังจากที่โชว์ฟอร์มไม่ดีตอนประเดิมสนามพบกับแอสตันวิลล่าสัปดาห์ก่อน กองกลางชาวสเปนย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับสิงห์บลูด้วยสัญญายืมตัว พร้อมออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามซาอูลต้องพบกับการออกสตาร์ทอันยากลำบากในพรีเมียร์ลีกหลังเป็นตัวจริงในเกมพบกับแอสตันวิลล่าแต่โดนเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่ง เพราะทำบอลเสียไปหลายหน แล้วในการให้สัมภาษณ์กับฟาบริโซโรมาโนนักข่าวดังซาอูลเปิดเผยว่าซินวาได้เข้ามาปลอบใจเขาด้วยการบอกว่าเกมแรกที่กองหลังชาวบราซิล ลงสนามนั้นแย่กว่าของเขาอีก หลังจากฟอร์มที่ย่ำแย่ของผมในเกมนัดแรกเทียโก้ซินวามาให้กำลังใจผมเป็นอย่างมาก บอกว่าเกมแรกที่พี่เล่นให้กับเชลซีมันแย่กว่านี้เยอะ เชื่อพี่เหอะไม่ต้องกังวลไปซาอูลเผย ซินวาประเดิมสนามในเกมที่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สามต่อสาม เมื่อต้นฤดูกาลที่แล้ว และทำพลาดส่งผลให้ทีมเสียประตู ไคฮาแวร์ตซ์กับติโมแวร์เนอร์ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน หลังย้ายมาจากบุนเดสลีกาในซีซั่นที่แล้วด้วยค่าตัวก้อนโต โธมัส ทูเคิ่ลไม่กังขาในฝีเท้าของซาอูล ญีเกซและเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาในการปรับตัวกับเชลซีหลังประเดิมสนามไม่สวยสักเท่าไหร่ ซาอูลย้ายมาร่วมทีมแบบยืมตัวในวันปิดตลาดซื้อขายและได้ลงประเดิมสนามพบแอสตันวิลล่าโดยทันทีโดยเขาทำพลาดหลายหนจนโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง เทรนเนอร์ชาวเยอรมันโทษตัวเองว่าเป็นความผิดของเขาที่ไม่ให้เวลาซาอูลมากพอสำหรับการปรับตัวในอังกฤษก่อนจะส่งเขาเป็นตัวจริงหนแรก เพื่อนร่วมทีมใหม่ของซาอูลก็ได้แบ่งปันเรื่องราวความยากลำบากกับการเล่นอังกฤษช่วงแรกให้เขาฟังและทูเคิลเชื่อว่าเขาจะไม่มีปัญหากับการปรับตัว เรามีนักเตะที่เคยพบกับความยากลำบากในช่วงออกสตาร์ทกับทีมและทีมนี้ก็คอยสนับสนุนกันเป็นอย่างดี ทุกคนแบ่งปันประสบการณ์จากเกมแรกๆของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกทูเคิลให้สัมภาษณ์ คนเป็นโค้ชแบบผมเองก็เช่นกันจากที่ผมเคยดูพรีเมียร์ลีกและตอนได้มาคุมข้างสนามเกมแรกที่พบกับวูฟนะมันคนละระดับกับที่ผมดูมาเลย และผมก็เคยคุมทีมเจอกับสโมสรจากพรีเมียร์ลีกในแชมเปี้ยนลีกมาแล้วดังนั้นการเจอเกมแบบนั้นทุกๆสามวันถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจและอาจเป็นเรื่องช็อกที่มาเจอวัฒนธรรมใหม่ ทูเคิลเคยพยายามเซ็นสัญญากองกลางวัย ยี่สิบหก ปีมาแล้วในตอนที่เขาคุมสโมสรเก่าเช่นเดียวกับเชลซีที่หมายตาเข้ามานานเหมือนกัน เราไม่กังขาในฝีเท้าและการปรับตัวของเขาอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดในการปลดความกดดันออกจากบ่าแต่เรื่องดีก็คือเขาอยู่ในอายุที่เขาไม่กังวลอะไรมาก เขามีความมั่นใจในตัวเองและเรื่องดีก็คือทุกคนในห้องแต่งตัวกับสโมสรรู้จักเขาดี เล่นเจอกับเขามาหลายหนดังนั้นไม่มีข้อกังขาเลย ต้องใช้เวลาสักหน่อยในการปรับตัวเขาและการตอบสนองที่ดีที่สุดก็คือที่เขาทำเขาซ้อมได้ดีและเขาซ้อมด้วยความจริงจังนี่จะช่วยเขาเตรียมตัวกับการลงสนามหนถัดไป จอร์จินโญ่กองกลางตัวเก่งของเชลซีได้ทีเอาคืนริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยวิจารณ์เรื่องฝีเท้าสมัยย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า เฟอร์ดินานด์เคยวิจารณ์ทางกองกลางทีมชาติอิตาลีว่าเขาแอสซิสต์ไม่ได้เลยเขาเล่นเกมรับไม่ดีพอเจอกับทีมใหญ่ก็โดนยำน่วมและเขาก็ช้ามาก แข่งวัย ยี่สิบเก้า ปีก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองจนประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รีรอที่สวนกลับเสียงวิจารณ์นั้น ช่วงเริ่มต้นกับเชลซีมันทำให้ผมคิดถึงนาโปลีมากกว่าอะไรทั้งหมดจอร์จินโญ่กล่าว เราทุกคนจำในสิ่งที่พ่อพูดได้ใช่ไหมผมช้าเกินไปผมอ่อนแอเกินไปผมเป็นลูกรักของซาลี่มันทำให้ผมโกรธมาก แต่ฟังนะพวกเขาประเมินผมต่ำไปคุณรู้ไหมผมมีการเริ่มต้นที่ยากลำบากกับทุกสโมสรที่ผมเคยค้าแข้งทุกสโมสรมันน่าเหลือเชื่อมาก ตอนผมไปเล่นกับเวโรนาไม่มีใครต้องการผมพวกเขาส่งผมไปยืมตัวกับดิวิชั่นสี่ไม่มีใครต้องการผมที่นั่นเช่นกัน แต่ผมก้มหน้าทำงานและในที่สุดก็ได้รับความเคารพผมกลับมาที่เวโรนาและเราก็เลื่อนชั้นสู่เซเรีย ผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับนาโปลีเช่นกันและจากนั้นซารี่ก็เข้ามาและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างดังนั้นเรื่องของเชลซีผมแค่ใช้คำวิจารณ์เป็นเชื้อเพลิงผมคิดในใจว่าคนเหล่านั้นจะต้องอับอาย ปีเตอร์ เช็กตำนานผู้รักษาประตูของเชลซียอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากกับการป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ สิงห์บลูเริ่มต้นเส้นทางป้องกันแชมป์ยุโรปด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของโรเมลู ลูกากู ซึ่งทีมก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ แม้จะมีเรอัลมาดริดที่เป็นสโมสรแรกที่ป้องกันแชมป์ยุโรปในยุคที่เป็นรายการแชมเปี้ยนลีกเอาไว้ได้ ซึ่งทางเช็คมองว่าเป็นงานหินสุดๆที่สิงโตเมื่อนครามจะเลียนแบบ ซึ่งก็ต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างรวมกัน มันเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะป้องกันแชมป์แชมเปี้ยนลีกเอาไว้ได้ เพราะคุณต้องการองค์ประกอบทุกอย่างอย่างถูกต้อง รวมถึงคุณต้องการโชคด้วยเช่นกัน เช็คกล่าวผ่านทางเว็บไซต์สโมสร กับเรอัลมาดริดที่ได้แชมป์สามปีติดต่อกัน มันสุดยอดมากๆ และคุณต้องสดุดีให้ทีมที่ทำแบบนั้นได้ เพราะมันเป็นแชมป์ที่ยากที่จะป้องกันจริงๆ เมื่อคุณเข้ามาในฐานะแชมป์ทุกคนมีความกดดันพิเศษ และนั่นจะเพิ่มความซับซ้อนให้กับทุกอย่าง คุณต้องการทุกสิ่งเพื่อเป็นไปอย่างถูกต้อง ไม่มีเกมที่โชคร้ายหรือการตัดสินใจที่ย่ำแย่ คุณเล่นกับทีมที่ดีที่สุดของยุโรปตลอดการแข่งขัน และทุกคนมีแรงจูงใจแบบเดียวกันในการผ่านเข้ารอบ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันไม่เหมือนกับใครและยากมากๆ แต่เราออกสตาร์ทได้ดีกับชัยชนะเหนือคู่แข่งที่ยาก อย่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ดังนั้นเราจะเดินหน้าสร้างมันจากนี้ โธมัส ทูเคิ่ลนายใหญ่ของเชลซีเปิดเผยว่ายังไม่คาดหวังให้ลูกทีมอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด หลังต้องเจอกับความยากลำบากแม้คว้าชัยมาได้ในสองเกมล่าสุด ปัจจุบันสิงห์บลูอยู่ในกลุ่มทีมนำของพรีเมียร์ลีก โดยมีอยู่ สิบ แต้มพร้อมผลต่างประตูได้เสีย แปด ลูกเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล แม้เชลซีจะเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ถึง สามต่อศูนย์ เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่พวกเขาต้องเจอกับความยากลำบากไม่น้อยในเกมดังกล่าว ขณะที่พวกเขาก็ไม่อาจโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดในเกมที่ปราบเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในแชมเปี้ยนลีกด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ดีทูเคิลยังยืนยันว่าไม่ได้คาดหวังให้ลูกทีมถึงท็อปฟอร์มตั้งแต่ช่วงนี้ของฤดูกาล แต่ขอให้เล่นได้อย่างเต็มที่และฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ก็พอ ผมไม่ได้คาดหวังให้พวกเราอยู่ในฟอร์มระดับท็อปตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาและการระบาดของโควิด เขากล่าว สำหรับผมในตอนนี้มันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่าที่เราต้องพร้อมสำหรับการแข่งขัน เล่นอย่างไม่ย่อท้อ รวมถึงก้าวข้ามช่วงเวลาและนาทีที่ยากลำบากในเกมการแข่งขัน แอสตันวิลล่าเล่นกันด้วยฟอร์มระดับท็อปของพวกเขา นี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับและเคารพมัน มันเป็นการแข่งขันที่เข้มข้น และเป็นเรื่องดีที่เราชนะมาได้ ปาทริก วิเอร่าผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซออกโรงปกป้องลูกทีมบอกคอเนอร์ กัลลาเกอร์ มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลยังไม่พร้อมถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ดาวรุ่งที่ยืมตัวมาจากเชลซีระเบิดฟอร์มน่าประทับใจในช่วงออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังทำไปแล้วสองประตูและได้เล่นเป็นตัวหลักของทีม นี่คือปัญหาใหญ่สุดในโลกของเรา เมื่อเราสร้างผลงานออกมาได้ดีหนึ่งหรือสองหน จากนั้นก็มักคิดว่ามันสมควรแล้วที่จะติดทีมชาติ ส่วนตัวผมยังเชื่อว่าเขาต้องโชว์ฟอร์มให้คงเส้นคงวามากกว่านี้ซะก่อน วิเอร่ากล่าว ผมคิดว่าเขามีความสามารถแต่ก็เชื่อว่าขณะเดียวกัน มันเร็วเกินไปที่จะเรียกเขาไปติดธง เขายังต้องปรับปรุงแต่ทั้งหมดต้องยกเครดิตให้เชลซี เพราะเขาไม่ใช่แค่เป็นนักเตะที่ดี แต่ยังเป็นคนที่ดีด้วย เราทำงานร่วมกับเขาได้มีโอกาสพูดคุยกัน ซึ่งผมคิดว่าเวลาของเขาจะมาถึงในไม่ช้านี้ แต่ก่อนอื่นเขาต้องเล่นให้สม่ำเสมอ เพื่อยกระดับฝีเท้าสู่ระดับนานาชาติให้ได้ก่อน ต้องเล่นให้ดีในทุกสัปดาห์กับเรา กับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด และจากนั้นถึงจะอนุญาตให้เขาไปติดทีมชาติได้ ส่วนตอนนี้ผมคิดว่าเขาต้องโฟกัสแค่กับเราเท่านั้น ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ